มาครับมาดูของทิศพรบ้างนะนะครับ นี่ด้านหลังผมนะของทิศพรนะครับ อ่า นี่กุ้งทิศพรนะครับ กระโดดอยู่นี่นะ นู่นคนงาน กำลังจะมุดอวนนะครับ อ่ามุดละ เอฟ ซี ดูนะ คนงานมุดมุดเข้ามาหากันนะเอากุ้งขาวขึ้นมาก่อนนะ ดูดิว่าจะได้กุ้งขาวเยอะไหม เอฟ ซี ดูนะ อันนี้มุดแรกนะนะครับ อ่าหลายตัวเหมือนกันนะนะครับ กุ้งขาวนี่เข้ามาก่อนนะ อ่ะในกุ้งขาวเข้ามาก่อน อันนี้มุดแรกนะครับ คนงาน คนงานชุดเดียวกับของผมเมื่อวานนี้นะนะครับ สวิงแรก ไหนทิศขอดูดิเออขอดูดิ อ่ะไป ประมาณนี้ ตักขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเอากุ้งขาวขึ้นมาก่อนนะนะครับ แปดโมงนิดๆนะแปดโมงครึ่ง ประมาณนี้นะครับ วิทย์แรงไม่ได้หรอกเมียตะนอนด่าเอา <laughs> ก็ว่าเดี๋ยวคันนั้นจะขาดก็ว่า <laughs> อ่ะ หมดแล้วนะครับ มุดแรกนะไอซีนะยังยังเหลือกำกามนะอยู่ข้างพื้น จะมุดอีกสักสองรอบสามรอบประมาณนี้นะครับเอากุ้งขาวขึ้นมาก่อนนะนะครับ มาใกล้แห้งแล้วนะนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆอยู่ใกล้แห้งแล้ว เจ้าของ อ่ะเจ้าของเสื้อลายๆยืนเท้าเอวนั่นนะครับอ่ะเจ้าของ รถ อันด้านหลังนู่นคือบ่อผมนะ ขึ้นไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ขึ้นไปแล้วนะครับ อันนี้ของทิพรกุ้งเดียวกันนะ เอฟ ซี นะแกเอามาเจ็ดสิบโลนะครับแบ่งกันนะครับ ผมบอกเมื่อวานนี้หกสิบโล อันนี้แกมาเจ็ดสิบแปดสิบโลนะครับแบ่งแบ่งแบ่งกันมานะกุ้งชำนะนะครับ คือก็โตเหมือนของผมนะ เอฟ ซี นะโตโตเหมือนกันนะ ราคาเท่ากันนะครับ ร้อยเก้าสิบบาทแต่ของแกดีนะครับแก แพเขาสุ่มกุ้งขาวเอาไว้นะ แพเขาสุ่มกุ้งขาวไว้แล้ว ร้อยห้าสิบบาทนะครับของผมเมื่อวานนี้กุ้ง กุ้งขาวได้เยอะอยู่นะแต่ว่าราคาได้แค่ร้อยสี่สิบบาทนะนะครับ เพราะว่ากุ้งขาวมันลงมานะพี่นะนะครับเนี่ยพอ ขยับห้าบาทสิบบาทมันมีผลกับ การชั่งกุ้งขายนะพี่นะการที่เราได้ตังค์น้อยเนาะมันมีผลเลยนะครับคนงานจับตรงนู้นอยู่นะมันเป็นมันต้องโกยร่องไว้ตรงนั้นนะคนนั้นคนนั้นก็จะโกนคนโกยร่องไว้ เนี่ยใกล้จะแห้งแล้วนะเหลือน้ำอยู่สักสิบกว่าเมตรนะสิบสอง สิบสามเมตร ก้ามกรามก็หน้าตาเหมือนผมเป๊ะเลยนะบ่อเดียวกันย้ายมาที่เดียวกันนะ คนงานกำลังโกยโกยดินอยู่นู่นอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ได้กุ้งขาวบ้างก็ยังดีนะครับ นั่นเป็นก้ามกรามที่พ่อเอาก้ามกรามมานะบางทีกุ้งมันก็มาติดลงไม่ทันนะน้ำลงเร็ว เอาน้ำเอาน้ำไว้ตักกุ้งนะพี่นะนะครับ เดี๋ยวพอคนงานยกอวนเนี่ยผมก็จะนี่แล้ว ดับเครื่อง มีตรงนั้นลงไม่ทันนิดนึงนะนะครับ แต่เงี้ยสวยนะครับกุ้งจะไม่เป็นไรนะ เข้ามาในรถก็จะมีออกอยู่นะครับจะมีออกก็มีน้ำแข็งใส่ไว้อยู่ นะดับเครื่องเลยนะจะได้ไม่ดูหู นะคนงานก็ รวบอวนนะ เอาเอาน้ำไว้ตักกุ้งนะ เอฟ ซี นะครับ หมดนะครับ เนี่ยตัวหน้าตาตัวสวยเท่าของผมอะนะ ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ คนงานรวบอวนมาแล้วนะครับผมเหยียบคลัตช์ดับเครื่องมาแล้วนะ เนี่ยผมดับเครื่องมาแล้ว คนงานตักอยู่นะครับ แปดโมงนิดๆเกือบเก้าโมงนะครับ ลำเลียงขึ้นมาเรื่อยๆ ด้านหลังนู่นเหลือนิดๆหน่อยๆนะข้างบน
รอดตาย ไอ้ตีอวนโผล่
<laughs>
อย่างนั้นต้องวิ่งขี่รถจับกุ้งฝอยไว้ให้ขึ้นน้ำเลี้ยงนกกวักหน่อย ให้นกกวัก ว้ามาหนึ่งเนี่ย กุ้งฝอย แต่ถ้าวิ่งนี่ไม่ได้หลุดหมด เลี้ยงสวิงขาดได้ยังเด็กรวยเลยเด็กแก เลี้ยงสวิงก็ขาดแล้ว
เลี้ยงด้วยขาดนะ
อ่าเออ เอารถใส่ไปดิ
หืม
ไปตรงนี้ก็ก้นบอกกันแหละ
เออเออ
มันมีมาไงวะ
โอ้ปลานิลตัวสวย ปันเท่าของตะโกตะโกได้ยี่สิบกว่าตัวเนี่ย มาหมดนะครับ
เนี่ย มันมีน้ำเนี่ยเนี่ย กองผม
หมดละคนงาน
กอง ยกกองไปกองไว้ก่อนก่อนเดี๋ยวสั่งที่เหลือ
<coughs> คนงานจะเก็บอวนนะ แป๊บหนึ่งเท่าไหร่นะประมาณสัก สองสามร้อยประมาณนี้พอๆกันของผมนะใกล้เคียงกัน
ปล่อยเยอะมันปล่อยเยอะจะมันโตแค่นี้ โอ้ ปล่อยโตตลอด
คนงานเก็บอวนอยู่
บ่อนู้นโต
ราคาได้นะครับราคาได้นะจังหวะได้อยู่ที่ว่ากุ้งได้มากได้น้อยนะวัดกันตรงเนี้ยนะครับ กุ้งได้มากก็ได้ตังค์มากกุ้งได้น้อยก็ได้ตังค์น้อยนะครับ ราคาได้แล้วนะประมาณนี้นะครับร้อยเก้าสิบบาทเนี่ย มาติดเครื่องแล้วนะ จากต้นบอกในในในอวนหมดแล้วนะครับ ของแกมีกุ้งฝอยนะครับกุ้งฝอยหลายตัวนะกุ้งฝอยเยอะ เนี่ยกุ้งฝอยนะครับ เก้าโมงนิดๆนะครับ นะดูดน้ำไม่ขึ้นไอ้กุ้งฝอยมันยัดตูด ยัดตูดท่อ เอฟ ซี ดูนี่นะเดี๋ยวผมต้องเหยียบคลัตช์ให้มันลง เหยียบคลัตช์ให้มันเข้ามาใหม่ อ่ะแล้วเร่งใหม่นะครับ เอาไว้กินบ้างนิดหน่อยนะครับคนงานเก็บก้นบ่ออยู่โน่นนะครับ ยังเหลือในเป่งนู่นอีกนิดหน่อยนะ คนงานเดินไปเอากุ้งนะครับขึ้นฝั่งโน้น อ่าน้อยแล้วนะครับ คนงาน อ่าเก็บอุปกรณ์แล้วนะล้างเครื่องมือนะครับ กุ้งขาว กับการถังนี้ นะก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ ก็นี่เป็นบ่อที่พอนะ สวัสดีครับ